โอเคครับ วันนี้ก็ เจอกัน กับ อีกเกจิหนึ่ง นะ นี่ก็สาย สงขลาเหมือนกัน นะหลวงพ่อแปลง หลวงพ่อแปลง วัดควนลังนะครับอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เขาเรียกว่า พระมีประสบการณ์ นะ M16 ไม่ได้กินเนื้อ สายเหนียวรู้เนี่ยดังมากครับรุ่นนี้ดังรุ่นนี้มีชื่อ พูดปุ๊บใครรู้ทันทีถ้าคนเล่นพระนะสายใต้นะ สายสงขลาเนี่ยถ้าบอกว่าหลวงพ่อแปลงเนี่ย นะรู้เลย ท่านเก่ง เก่งมาก นะครับ ยังมีเพลงนะมีคนยังทำเพลงออกมานะครับมีเปิดเข้าไปใน YouTube มีหมดละแสดงว่า ท่านเป็นพระที่ดีเป็นพระที่เก่งและเป็นพระ ที่เป็นพระนักพัฒนาอะไรพวกนี้นะ คือหลวงพ่อแปลงเนี่ยนะ พระท่านก็ถามว่าณปัจจุบันเนี่ยก็ยังเล่นกันหลักพันอยู่ หลักร้อยหลักพันต้นๆ แต่สภาพสวยก็พันพันขึ้นแล้วแต่คนนะแล้วแต่ซื้อขายกัน นะครับแต่ด้วยความที่ ตอนนี้ก็30กว่าปีละผมว่าเกือบ40ปีแล้วนี่มันก็ไม่น้อยนะถ้าอายุ นะ40ปีเนี่ยก็ถือว่าเริ่มมีอายุมากขึ้นนะอายุของเหรียญนะ และสภาพ ที่สวยๆเนี่ยนะครับมันก็เริ่มจะหายากแล้ว คือรุ่นนี้นะ ออกปี31นะครับ เป็นรุ่นแรกของท่านเลยเป็นรุ่นแรกของท่านเลยและมี นะครับมีประสบการณ์มากมายโดยเฉพาะเรื่องของเขาเรียกว่า พ่อค้าโดนยิงด้วย M16 อ่ะแล้วมันนะไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยดังเข้าใจว่าเหนียวเนี่ยการกระสุนการอะไรได้ คือรุ่นนี้มันมีบล็อกอยู่ที่เขาเล่นกันเนี่ยมีบล็อกที่มันเป็นเขาเรียกว่ามีกากอ่ะมีก้อนมีอะไรอ่ะในหน้าเหรียญอ่ะมีเป็นรุ่นมีกากกับรุ่นเรียบ รุ่น มีกาบเขาเรียกมีกากอ่ะ มีขี้กากอ่ะเอาง่ายๆก็จะ ราคาก็จะ สูงกว่านิดหน่อย แต่ถามผมนะคนสะสมเนี่ย ผมว่าถ้าออกในรุ่นเดียวกันนะท่านอาจารย์ท่านหลวงพ่อท่านปลุกเสกเนี่ยไม่ต่างกันหรอกครับ พุทธคุณ นะ คือการไปแบ่งพวกนี้มันก็แล้วแต่ว่า คือมันเป็นเหมือนกับการจำแนกการจำดีกว่า ไอ้นี่มีกากไอ้นี่บล็อกนี้บล็อกนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าถ้ามองในแง่พุทธคุณนะ ผมว่าก็พอกันอันเดียวกันนะท่านปลุกเสกด้วย จิตอธิษฐานนั่นเดียวกัน นะครับ แต่ว่า ไม่รู้ว่าการผลิตเนี่ยไม่รู้ว่าอะไรมากอะไรน้อยนะแต่ถ้าเป็นไปได้ว่าถ้ามีกาก นะถ้ามีการผลิตน้อยกว่าหายากกว่าก็ โอเคมูลค่าการตลาดเขาก็อาจจะแพงกว่านี่ก็เป็นเรื่องถูกต้อง ถูกไหมถ้ามันหายากไง สร้างน้อยหายาก demand supply มันก็สอดคล้องกันละ มันก็ทำให้ราคามันสูงขึ้น นะครับแต่อย่างไงก็แล้วแต่เพื่อนๆคำว่ารุ่นแรกที่ผมเคยพูดนะถ้าเรามีเราเก็บรุ่นแรก เก็บอะไรที่มันเป็นรุ่นแรกท่านอาจารย์ปลุกเสกแล้วเนี่ยยังไงก็ถึงท่านนะพุทธคุณเนี่ยไม่ต่างกันหรอก นะครับ และก็อนาคตเนี่ย ผมว่ามีแน่อนาคตมีแน่ คือจะบอกกับเพื่อนๆทุกครั้งอ่ะเวลาเรามีพระเครื่องเราเล่นพระเครื่องเนี่ยเราเดินไปใน สนามพระ หรือไปเจอพระท้องถิ่นพระอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันมีคำว่ารุ่นหนึ่งรุ่นแรกแล้วท่านดูเป็นแล้วถึงถุงอ่ะ อายุไม่ต้องไปดูหรอก นะอายุว่ากี่ปีกี่เดือนอะไรอย่างนี้แต่ว่า ดูให้มันเป็นรุ่นแรกดูให้มันเป็นว่ารุ่นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วทานหลวงพ่อแล้วดูแล้วมันใช่เนี่ยเก็บเลย ราคาพอไหวราคาพอสู้ได้เพราะบางองค์ไม่ได้นะราคาหลักที่แบบ ถูกๆไม่ได้แล้วนะรุ่นแรกรุ่นอะไรเนี่ย ทุกเกจิเลยนะครับ ทุกคนก็จะคิดเหมือนผมแหละ อะไรก็อยากได้รุ่นแรกอะไรก็อยากได้รุ่นหนึ่งนะ ฉะนั้นเนี่ยต้องเก็บ นะครับเราจะเป็นคนเข้าสู่วงการพระเครื่องเนี่ยหรือเราจะเป็นนักสะสมหรือจะเป็นพ่อค้าพระเนี่ย ท่านเก็บรุ่นพวกนี้ไว้เยอะๆแหละโอกาสนะครับท่านเก็บวันละนิดวันละหน่อยท่านเก็บวันละเหรียญสองเหรียญ นะหรือว่าท่านเก็บเดือนหนึ่งเหรียญหนึ่งตามเงินเดือนออกแล้วเก็บเงินเดือนท่านออกแล้วเก็บ พอถึงวันหนึ่งอ่ะท่านเกษียณราชการหรือท่านเกษียณในเรื่องงานหรือท่านไม่ได้ทำงานแล้วเนี่ยท่านสามารถนะทำรายได้ได้นะอายุยังไม่เยอะเนี่ยเก็บกันเนี่ย นี่ก็เป็นมูลค่าสินทรัพย์เหมือนกันเก็บถูกก็มีราคาเก็บไม่ถูกก็ไม่ดังไง พอไม่ดังราคามันก็ไม่ขยับ นะครับไม่มีปรากฏพุทธคุณนะไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยมันก็ แน่นอนราคามันก็ไม่เปรี้ยงปร้าง อาจจะขาดทุนถ้าเราซื้อแพงแต่ก็อย่าบอกแหละว่าการลงทุนเนี่ยถ้าเราลงทุนที่มันเกินกำลังเราแล้วเราไปเก็งกำไรเนี่ย มันไม่เหมือนทองคำนะ มันไม่เหมือนการซื้อหุ้นนะ หุ้นยังมีพลาดเนี่ยไหมหุ้นยังเก็งกันไว้โอ้ซื้อบางทีอยากจะขายทันที เล่น short sell อะไรอย่างเงี้ย อาจจะทำกำไรนิดหน่อยแต่ถ้าท่านถือเป็นนะคนมีเงินคนซื้อหุ้นไล่ซื้อไล่ซื้อเขาดู ก็ต้องเก่งในเรื่องการเงินต้องดูวิเคราะห์งบต้องดูผู้บริหารต้องดูหลายอย่างอ่ะต้องเก่งอะครับเขาเรียกว่าเป็นนักวิเคราะห์ นัก analyze ให้ได้ ถูกไหม การทำพวกนี้มันก็ต้องมีความรู้ความเหมือนกันการเล่นพระเหรียญก็ต้องดูกันเหมือนกันเล่นพระเครื่องก็เหมือนกันท่านต้องคิดให้เป็นด้วย นะ ท่านต้องคิดให้เป็น วางแผนให้ถูก คิดเป็นวางแผนถูกอีก10 ปีข้างหน้าท่านตอนนี้อายุ20กว่า หรืออายุท่าน40กว่าหรือ50ท่านมีเงินนะผมจะบอกให้ ท่านลงทุนพวกนี้นะตามกำลังที่ท่านมีและท่านมาถูกทางนะ มีตังค์เชื่อผมเถอะไม่อดตายหรอก อาจจะรวยด้วยซ้ำถ้ารุ่นนั้นเกิดเขาเล่นกัน นะแต่อย่าเล่นพระตามกระแสแต่อย่าเล่นพระตามคำโฆษณาท่านอาจจะซื้อพระผิดเพราะคำชวนเชื่อ อย่าเห็นของถูกแล้วบอกว่าเป็นของแท้โอกาสที่จะเป็นของที่มีราคาและของแท้ถ้าถูกไม่มีทางพระดังๆจำคำผมไว้นะ พระดังเกจิดังถ้าราคามันถูก กว่าความเป็นจริงในปัจจุบันเนี่ยคือราคามันไม่สอดคล้องกับราคาตลาดปัจจุบัน พระหลักล้านขายหลักพันพระหลักล้านขายหลักร้อย พระหลักหมื่นขายหลักสิบเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นพระที่ ดีหรือพระแท้ นะครับ ผมว่าท่านเก็บเงินนะวิธีคิดผมนะเก็บเงินแล้วหาพระแท้ราคาไม่แพงดีกว่า โอกาสที่มันจะ success หรือมันประสบความสำเร็จเนี่ยมากกว่า นะเพื่อนๆโอเค วันนี้ก็ สายใต้อีกองค์พระดีสายเหนียวพระมีชื่อหลวงพ่อ พระครูวิละ วิสารธรรมคุณ นะการดูเหรียญไหมก็ดูทั่วไปดูความคมเห็นไหมเพื่อนไม่ต้องดูอะไรดูความงะความเรียบร้อยไง เราคุยกันทุกครั้งอ่ะผมเวลาผมให้ดูเหรียญผมจะดูไหมดูความคมดูความเรียบร้อยดู อะไรพวกนี้มันจะชินตาแล้วเวลาผมพูดบ่อยๆดูบ่อยๆท่านดูคลิปผมบ่อยๆนี่นะ ท่านก็จะจำครับว่าเอ้ยดูคมๆดูความเรียบร้อยนะ เห็นไหมดูงานให้มันแบบว่าเอ้ย มันไม่ล้มไม่เบลอไม่ตื้นเนี่ยมันไม่บวมเห็นไหมครับดูอย่างเงี้ยครับดูง่ายๆไม่ต้องไปนั่งวิเคราะห์อะไรเยอะแยะดูแป๊บเดียวคนเก่งๆเห็นไหมท่านที่เป็นเซียนใหญ่ๆท่านดูเก่งถ้าไม่นั้นมันนั่งเอาสองท่านดูปุ๊บรู้เลยมีโอกาสเลย เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันหลักการพิจารณามันไม่ได้แตกต่างจากอะไรเลยมันไม่ได้วิเศษวิโสอะไรมากมาย เราก็ดูกายภาพไงเอ้ยมองไปนี่คือสรพงษ์ชาตรีนะมองแป๊บเดียวก็รู้แล้วนี่คือณเดชน์เหมือนกันครับพระเครื่องโอ้นี่คือหลวงพ่อแปลงนะอย่างเงี้ยรุ่นหนึ่งอย่างเงี้ยก็ดูพศ เนี่ยเห็นไหมไอ้อย่างนี้ไหม คือผมจะบอกว่าพอหลังจากมันวิวัฒนาการในเรื่องของการดูสมัยก่อนก่อน 2500 ไม่มีหรอกจะมาบอกรุ่นหนึ่งรุ่นโน้นรุ่นนี้ แต่พออย่างนี้เห็นไหมครับเห็นไหมหลังๆมาก็จะบอกทั้งนั้นเลยบอกอายุบอกวิธีการทำเมื่อไหร่ ทำในวาระไหนอย่างเงี้ยถูกไหมมีพศมีรุ่นเห็นไหมครับอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้มันดูง่ายไง สมัยเนี้ยสมัยใหม่ๆเนี่ยดูง่ายๆ หลังจากปี31มาก็เดี๋ยวไปปีปัจจุบัน404อะไรอย่างนี้ก็มีโค้ดนะมีโค้ดนะปีหนึ่งกว่าก็มีโค้ดแล้วอย่างหลวงปู่ทิมอย่างเงี้ยนะครับมีตอก number ล่ะมีเลข run number 3536มาเห็นไหมครับเนี่ยหลักมันดูแค่เนี้ย ไม่ยาก นะครับ ดูบ่อยๆศึกษาบ่อยๆครับผมก็ไม่ได้คนเก่งนะเนี่ยบางทีอ่ะไอ้คำพูดผมบางทีผมก็ดูในฐานะว่าผมก็พอดูเป็นผมไม่ใช่เซียนผมไม่ใช่เป็นคนเก่งมากมาย ทุกอย่างบางครั้งมันอาจจะมีพูดผิดพูดถูกผมก็ขออภัยนะครับ ขออภัยทุกท่าน นะดูการเห็นไหมการปั๊มก็จะมีรัศมีการกระจายไหม ดูอย่างเงี้ยครับเบื้องต้นพื้นฐานครับไม่ต้องไปนั่งอะไรมากมายนะเพื่อนๆเราฟังกันไปเรื่อยๆแล้วดูกันไปเรื่อยๆท่านก็จะซึมซับในความรู้สึกว่าผมก็จะมาแนะนำในบางอย่างที่ผมพอมีความรู้ไง ผมไม่ใช่คนเก่งผมไม่ใช่คนเลิศเลอประเสริฐทุกเรื่องพอรู้อะไรก็แนะนำพวกท่าน ท่านจะเชื่อผม หรือไม่เชื่อผมก็อยู่ที่หลักการพิจารณาของพวกท่านของเพื่อนๆที่เข้ามาดู ถูกไหมครับผิดถูกมันเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นได้สำหรับคนเป็นสาธารณะ นะคนที่ยอมเปิดตัวแล้วมาทำคลิปทำโน่นทำนี่ก็ยอมรับในการคอมเมนต์ในการแสดงออกของบุคคลทั่วไป ตำหนิติเตียนเตือนนะครับ ได้หมด วิเคราะห์วิจารณ์ผมยอมรับได้หมดครับนี่คือสิ่งที่ถูกต้องที่เพื่อนๆควรจะทำนะครับโอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับต้องขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามาดูโอเคครับเอาไว้คลิปหน้าต่อไป สวัสดีครับ